จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุดฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนนะครับผมกับท้าเกรียนตอนพิเศษครับผมสำหรับตอนนี้นะตอนพิเศษเรามาลองอะไรแปลกๆกันบ้างนี่เลยครับผม Quick Draw นะฮะก็เป็นเกมนะครับผมเป็นมินิเกมนะครับผมวาดรูปนะครับผมมันจะให้คำเรามาหนึ่งคำนะครับผมให้เราวาดรูปตามนั้นนะฮะแล้วคอมพิวเตอร์นะครับผมมันจะทายนะฮะจากที่เราวาดนะผมว่าเราวาดอะไรไปนะฮะแล้วมันจะทายถูกจริงเหรอวะแล้วถ้าเกิดว่าวาดห่วยอะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม Let's draw วาดช้างนะครับผมใน 20 วินาที <laughs> วาดช้างใน 20 วินาที ช้างเหรอ
I see rainbow. Or roller coaster. Or spoon. I see headphones. Or dumbbell. Or bear. Oh, I know, it's elephant.
Yeah <laughs> ช้าง
I see hot dog. Or microwave.
ฮอทดอกพ่อมึงดิ
Or piano. Or sandwich. Oh, I know, it's mailbox.
เอ อ mailbox วาดอย่างกับศาลพระภูมิ
I see bread. Or bracelet. Or hockey puck. Or hot tub. Oh, I know, it's birthday cake.
เฮ้ยมันเก่งว่ะ มันเก่งว่ะ ผมว่ามันน่าจะเดาจากการคาดการณ์ว่า
I see potato. Or circle.
เดี๋ยวก่อนนะฮะ ตรงนี้ก่อน
Or bread.
เดี๋ยวผมทาย เป็น
I see flip-flops. Or wheel. Or pizza. Or basket. I see dumbbell. Or basketball.
ดัมเบล
Or bridge. Or roller coaster. Oh, I know, it's bicycle.
เออ <laughs> หัวกว่าจะทายได้
Or toothpaste. Or shoe. Or boomerang. Oh, I know, it's skateboard.
เย้ สเก็ตบอร์ด โอ้ มันเก่งมากเลยนะครับผม อะไรเนี่ย ดินสอสีเหรอ ดินสอสีเหรอ
I see line. Or marker. Oh, I know, it's crayon.
แป๊บเดียวเองเนี่ยครับผม มันทายถูกนะหมดเลยนะ ดูว่ามันทายยังไงนะ อ๋อ มันทายเอาจากแบบว่าคนอื่นๆวาดกันนะ อ๋อ ดูเขาวาดช้างกัน เออ เขาวาดช้างกันแล้วดูผมวาดช้าง <laughs> ยากนะเว้ย
I see squiggle. Or pear. Or boomerang. Or cactus. I see umbrella. Or skull. Oh, I know, it's bear.
เอ้ยทายถูกด้วย
I see toilet.
Toilet ไม่ใช่ toilet
See cooler. Or cup. Or washing machine. Or picture frame. I see sandwich.
Shoe เนี่ยรองเท้าไง
Or garden hose. Or bathtub.
รองเท้าอ่ะ
Sorry, I couldn't guess it.
ไอ้ก็ทายไม่ได้หรอกมันก็รองเท้าอ่ะ อะไรวะ ดูยังไงก็รองเท้าทายไม่ได้เฮ้ย
I see helmet. Or steak. Or potato. Or baseball bat. Or peanut. I see fish. Or frog. Or bear.
Bear อะไรเรา
I see teddy bear. I see panda.
หมูหมาไง
I see yoga.
โยคะเหี้ยอะไรเรา
Sorry, I couldn't guess it.
เฮ้ยไม่ถ่ายไม่ได้หมา มันดูยังไงก็หมาตะเกียแต่มันเป็นหมานั่งไงหมาท่านั่งไงมันทายไม่ได้วะมันดูหมามามันทายหมาผมไม่ได้เว้ยดูหมาเว้ย มันทายหมาผมไม่ได้เว้ย โยคะมันโยคะยังไงวะอ๋อมันเป็นหมาแบบโอ้โห เพราะว่าผมเหมือนหมานะดูดิดูดิดูหมาผมดิแล้วดูหมาคนอื่นดิ ไอ้เหี้ยผมว่าผมยังวาดสวยกว่านะเว้ยอะไรวะหรือจินตนาการกูมันสูงเกินไป <laughs> นี่ดูรองเท้าผมก็สวยป่ะ สวยป่ะรองเท้าผมเนี่ย แต่ดูดิดูรองเท้าโอ้วาดแบบง่ายๆอะไรเงี้ยเหรอ เนี่ยผมก็วาดคล้ายๆนี้นะมันยังเสือกทายเป็นถุงเท้าเลยไอ้ห่ารีโมทคอนโทรลรีโมทคอนโทรลโอ้ไม่น่ายาก
I see line. Or hexagon. Oh, I know, it's remote control.
แค่นั้นแหละ bench เฉียมานั่งเหรอโอ้โหยากอันเนี้ย
I see rifle. Or keyboard. Or marker. Oh, I know, it's bench.
<laughs> เก่งว่ะ necklace เหรอสร้อยคอเหรอ
I see circle.
อุ้ยสร้อยคอนี่ยาก
Or potato.
สร้อยคอเพชรด้วย
Oh, I know, it's necklace.
มันต้องแบบนี้ดิเฮ้ย hammer ว่ะ
I see saw. Or marker.
เฮ้ย
I see toothpaste.
เฮ้ย กู วาดผิดแล้วเนี่ย
I see ice cream. Or drill. Or crayon. Oh, I know, it's hammer.
โอ้ยยังดีว่าทายถูกแต่ผมวาดผิดนะครับ
I see watermelon. Or pillow. I see frying pan. Or steak. Or peanut. Or lollipop. Oh, I know, it's flamingo.
โอเคว่ะเอ้ยสนุกดีว่ะก็เนี่ยผมสนุกดีนะผมว่ามันสนุกดีเพลินๆดีนะผมเอาไปให้ลูกเล่นอะไรแบบนี้ได้นะเอาไปให้แบบว่าเด็กๆเล่นเพื่อสอนภาษาอังกฤษเขาอะไรเงี้ยก็สำหรับใครเนี่ยผมที่สนใจจะเล่นนะผมจะโพสต์ลิงก์มาให้นะครับผมที่ด้านล่างแล้วกันนะครับผมกดไปเล่นได้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ